สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทุกคนจะต้องจดจำชะตากรรมร่วมกันของคนไทย ย้อนไทม์ไลน์นาทีประยุทธ์ สู้โควิด -19 รัฐไร้ทิศทาง ตรวจน้อยเจอน้อย ภายหลังรัฐบาลวางท่าทีเฉยเมย ให้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 เป็นเพียงไข้หวัดธรรมดาเมื่อต้นปี 2563 แต่ก่อนสิ้นฤดูร้อนเดือนเมษายน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กำลังสาละวนกับการจัดการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างขึงขัง งัดยาแรงละเมิดสิทธิเสรีภาพทุกประการ หวังควบคุมการระบาดให้เสร็จสิ้นก่อนย่างสู่ฤดูฝนที่จะทวีความรุนแรงแบบรายสัปดาห์ ยิ่งมาเจอจดหมายด่วนถึงผู้ว่าทุกจังหวัดของปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่ามกลางข่าวลือเตรียมเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมง Voice Online ขอพาทบทวนมาตรการรับมือโควิด -19 ภายในประเทศของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแบบรายสัปดาห์ดังนี้ #อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แคมเปญรัฐบาลเริ่มตีปี๊บตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2563 ขณะที่เมืองหลวงของประเทศ ศูนย์กลางการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสร้าย เริ่มรู้สึกตัว เมื่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แถลงสั่งปิดพื้นที่เสี่ยง ห้างร้านตลาด เพื่อลดความหนาแน่น ส่งเสริมมาตรการ Social Distancing ยกเว้นที่ขายอาหารแห้งอาหารสด มีผลตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม ถึง 12 เมษายน 2563 ต่อมานายกรัฐมนตรีประกาศใช้พรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 มีผลวันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึง 30 เมษายน 2563 27 มีนาคม 2563 ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แถลงสั่งปิดพื้นที่เสี่ยงเพิ่มเติม ลงรายละเอียดเจาะจงสถานที่ เช่น สวนสาธารณะ สนุกเกอร์คลับ ขยายเวลาถึงวันที่ 30 เมษายน 2563 อาศัยอำนาจตามมาตรา 9 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 พลเอกประยุทธ์ งัดยาแรงยกสองประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา มีผลตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนเป็นต้นไป ผู้ใดฝ่าฝืนกฎเหล็ก โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 18 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 แม้จะรณรงค์ขอความร่วมมือให้ทุกคนสร้างระยะห่างในการดำรงชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้ยาแรงจากพรก.ฉุกเฉิน ยกระดับจำกัดเวลาการใช้ชีวิต แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงอยู่ในระดับวันละหลักร้อยรายตลอด 2 สัปดาห์ โดยมีเพียง 2 วันที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อต่ำกว่าร้อยที่จำนวน 89 ราย และ 51 ราย ทว่ามาตรการ Social Distancing เองก็ก่อให้เกิดการตั้งคำถามว่าสามารถดำเนินการได้จริงจังมากน้อยเพียงใด พรก.ฉุกเฉินที่อ้างว่าต้องการสร้างเอกภาพในการดำเนินการของภาครัฐ แต่ทางปฏิบัติก็ยังพบความกระจัดกระจายของแต่ละหน่วยงานที่ไม่มีมาตรฐานหรือทิศทางเดียวกัน บางแห่งเด็ดขาดสั่ง Work from Home ทันที บางแห่งกำหนดกรอบเวลา 20:80 บางแห่ง 50:50 บางแห่งตามความจำเป็นของเนื้องาน บางแห่งยึดตามกรอบของความเสี่ยงสำหรับผู้ต้องเดินทางโดยรถสาธารณะ หรือผู้ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปอาทิ กระทรวงคมนาคม Work from Home ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือกสม.ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม ถึงวันที่ 30 เมษายน สถาบันวิจัยและวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย Work from Home ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา มาปฏิบัติหน้าที่เท่าที่จำเป็น ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคมสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ กระทรวงการคลัง ทำงาน 2 วันหยุด 3 มีผลถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน Work from Home วันเว้นวัน มีผลตั้งแต่ 23 มีนาคม สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือ GISTDA Work from Home กับผู้มีความเสี่ยงสูงจากปัญหาสุขภาพและการเดินทางขณะที่กราฟผู้ติดเชื้อทะยานทะลุหลัก 2,000 ราย ท่ามกลางยาแรงจากรัฐบาล ล่าสุดนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบค แถลงสถานการณ์ประจำวันที่ 6 เมษายน 2563 โดยมีผู้ติดเชื้อสะสม 2,220 คน ติดเชื้อเพิ่มวันนี้ 6 เมษายน 51 ราย และเสียชีวิตอีก 3 ราย รวมเสียชีวิตแล้ว 26 ราย อีกสิ่งหนึ่งที่ก่อให้เกิดคำถามคือ รัฐบาลมีการตรวจการติดเชื้อให้แก่ประชาชนชาวไทยมากน้อยเพียงใด เพราะมาตรการดังกล่าว พบความประสบความสำเร็จอย่างสูง จากโมเดลของเกาหลีใต้ ประเทศประชาธิปไตยที่มีขีดความสามารถ รับมือโรคระบาดอันดับ 6 ของโลก เทียบเท่าประเทศไทย หลังพบการระบาดภายในประเทศ หรือ Local Transmission รัฐบาลโสมขาวไม่รอช้า ดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทันที แก่ทั้งผู้ที่เดินทางเข้าออกประเทศ ประชาชนที่ถูกประเมินว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง โดยไม่ต้องรอการสอบสวนโรค จนสามารถชะลออัตราการแพร่ระบาดได้เป็นที่น่าพอใจ โดยข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 5 เมษายน เกาหลีใต้ ตรวจ 461,233 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 10,237 คน เฉลี่ยตรวจ 8,920 คนต่อ 1 ล้านคน ข้ามไปยังโลกตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงที่สุด ก็ได้ดำเนินการตรวจ 1,779,357 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 332,308 คน เฉลี่ยตรวจ 5,421 คนต่อ 1 ล้านคน ข้อมูลณวันที่ 5 เมษายน 2563 สำหรับประเทศไทย ข้อมูลจากวิกิพีเดียโควิด -19 Testing ระบุว่าตรวจ 23,669 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 1,978 คน เฉลี่ยตรวจ 341 คนต่อ 1 ล้านคน ข้อมูลณวันที่ 3 เมษายนหากเปรียบเทียบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบว่าจำนวนการตรวจของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 4 เป็นรองสิงคโปร์ที่ตรวจ 39,000 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 558 คน เฉลี่ยตรวจ 6,838 คนต่อ 1 ล้านคน ข้อมูลเมื่อวันที่ 25 มีนาคม เวียดนามตรวจ 88,551 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 241 คน เฉลี่ยตรวจ 920 คนต่อ 1 ล้านคน ข้อมูลเมื่อวันที่ 5 เมษายน และมาเลเซียตรวจ 51,937 ครั้ง พบผู้ติดเชื้อ 3,662 คน เฉลี่ยตรวจ 1,585 คนต่อ 1 ล้านคน ข้อมูลเมื่อวันที่ 5 เมษายน จากข้อมูลจะพบว่าการตรวจหาเชื้อให้แก่ประชาชนจะส่งผลทั้งทางจิตวิทยา ความมั่นใจของภาครัฐในการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดและกำหนดกรอบมาตรการในการรับมือในการจัดหาทรัพยากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรและเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดในวงกว้างซึ่งความไม่พร้อมในการจัดหาน้ำยาหรือชุดทดสอบก็ยังเป็นคำถามว่ารัฐบาลรออะไรงบประมาณเพียงพอหรือไม่หรือนายหน้าวงในอยู่ระหว่างล็อบบี้การนำเข้าล็อตใหญ่เพื่อฉวยโอกาสฟันกำไรบนความทุกข์ร้อนอยู่หรือไม่ขณะสวที่มาจากการแต่งตั้งอย่างนายแพทย์เจตศิรธรานนท์ยังเรียกร้องให้รัฐบาลใส่ใจกับการตรวจหาเชื้อโควิดเพิ่มเติมโดยควบคู่ไปกับการทำ Social Distancing เนื่องจากเห็นว่าการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิด -19 นั้นการวัดอุณหภูมิตรวจไข้ไม่เพียงพอเนื่องจากผู้ติดเชื้ออาจยังอยู่ในระยะฟักตัวไม่แสดงอาการแต่สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วการตรวจหาเชื้อให้ประชาชนจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการป้องกันนายแพทย์เจตระบุผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า CDC ของสหรัฐอเมริการับรองบริษัท Roche Diagnostics Mayo Clinics Abbott Lab จีน เกาหลีใต้ เยอรมนี ไต้หวัน ล้วนแต่เร่งเข้ามาวิจัย เพื่อให้ได้ชุดตรวจที่จะแก้ปัญหานี้ ที่องค์การอนามัยโลก หรือ WHO ต้องการตรวจหาผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อยให้ได้เร็วที่สุด เพื่อสกัดการแพร่เชื้อ ยิ่งตรวจได้มากก็จะยิ่งลดจำนวนผู้ป่วยได้ แต่ก็ต้องมีความแม่นยำด้วย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2563 WHO ได้ยืนยันว่าการเพิ่มโปรแกรมการตรวจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการชะลอการระบาดของโรค อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และ Social Distancing แล้ว ต้องเพิ่มจำนวนการตรวจผู้สัมผัสโรค หรือผู้ป่วยด้วย จึงจะสามารถกด curve ของกราฟให้แบนลง เพื่อป้องกันการแย่งไปใช้บริการของผู้ป่วย จนแน่นโรงพยาบาลแบบอิตาลีได้ สว.แต่งตั้งทิ้งท้ายชวนให้คิดส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดจะเป็นอย่างไรต่อไป รัฐบาลจะเคอร์ฟิว 24 ชั่วโมงหรือไม่ ก็เป็นชะตากรรมร่วมกันของคนไทย ภายใต้การบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลประยุทธ์ที่ทุกคนจะต้องจดจำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ